วันนี้พวกพี่จะมานำ
สวัสดีครับวันนี้พวกพี่จะมานำเสนอ
โครงงาน IS2 เรื่องขนมกะละแมรักพร้าว
โครงงาน IS2 เรื่องขนมกะละแมรักพร้าวครับ
โดยความเป็นมาและความสำคัญของเรื่องนี้นะครับ
โดยความเป็นมาและความสำคัญของเรื่องนี้นะครับ
เป็นขนมไทยลักษณะเป็นแป้งเหนียวสีด
กะละแมจัดเป็นขนมไทยลักษณะเป็นแป้งเหนียวสีดำ
ทำขึ้นในวันปีใหม่ของคนไทยในสมัยก่อน
เป็นขนมหนึ่งในสามชนิดที่นิยมทำขึ้นในวันปีใหม่ของคนไทยในสมัยก่อน
ซึ่งจะต้องทำให้เสร็จก่อนวันสงกรานต์คือ ข้าวเหนียวแก้วข้าวเหนียวแดง
ซึ่งจะต้องทำให้เสร็จก่อนวันสงกรานต์คือ
กะละแม แต่ยังไม่ทราบนะครับว่ากะละแม
ข้าวเหนียวแก้ว ข้าวเหนียวแดง
ที่มาจากขนมหวาน
และกะละแม
แต่บางท่านกล่าวว่า
แต่ยังไม่ทราบ
มาจาก ขนมกาลาแม็กของฝรั่งเศส
มาจาก ขนมกาลาแม็กของฝรั่งเศส
คาราเมล
หรือคาราเมลของอังกฤษ
เกละไมของชาวมลายู
หรือ เกละไมของชาวมลายู
ตั้งข้อเสนอว่าน่าจะมาจาก
พุทธศักดิ์ภิกษุ ตั้งข้อเสนอว่าน่าจะมาจาก
ขนมฮูลาวาของอินเดีย
ขนมฮูลาวะของอินเดีย
ที่มีส่วนผสมเป็นนมแป้งและน้ำตาลครับ
ที่มีส่วนผสมเป็นนมแป้งและน้ำตาลครับ
การทำขนมกะละแมในสมัยก่อน
การทำขนมกะละแมในสมัยก่อน
ควรกินกันเวลามีเทศกาลทำบุญที่ต่างๆในหมู่บ้านเช่น
ควรกินกันเวลามีเทศกาลทำบุญที่ต่างๆในหมู่บ้านเช่น
งานแต่งงาน บวชนาคทอดกฐิน
งานแต่งงาน
งานขึ้นปีใหม่
บวชนาคทอดกฐิน
ทำกันในหมู่
งานขึ้นปีใหม่
ญาติโดยใช้น้ำตาลเหลวเรียกว่าน้ำตาลโตนดใส่กะทิใส่แป้ง
ทำกันใน หมู่ ญาติโดยใช้น้ำตาลเหลวเรียกว่าน้ำตาลโตนด
ก่อน เรียกว่าข้าวโพดครับ
ใส่กะทิ
เคี่ยวน้ำตาลนะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมง
เคี่ยวน้ำตาลนะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมง
จนเป็นยวงเหนียวข้นได้ที่
จนเป็นยวงเหนียวข้นได้ที่
เมื่อก่อนนะครับกะละแมจะตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมบรรจุถุงขาย
เมื่อก่อนนะครับกะละแมจะตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมบรรจุถุงขาย
ต่อมาได้มีการปรับปรุงใช้น้ำตาลทรายขาว
ต่อมาได้มีการปรับปรุงใช้น้ำตาลทรายขาวน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ ทำเป็นกะละแมสีขาวและเปลี่ยนรูปแบบ
ทำเป็นกะละแมสีขาวและเปลี่ยนรูป
จากการตัดเป็นชิ้นๆมาห่อพลาสติกเป็นรูปทรงพีระมิดครับ
แบบ จากการตัดเป็นชิ้นๆมาห่อพลาสติกเป็นรูปทรงพีระมิดครับ
การทำกะละแมของชุมชนโลโก
การทำกะละแมของชุมชนโละโป๊
เพื่อเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนโลโกและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน
ทำเพื่อเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนโละโป๊ และเป็นการสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน
โลโก ดังนั้น
บ้านโละโป๊
การศึกษาค้นคว้าเรื่องการทำขนมกะละแมของชุมชนโลโก
ดังนั้นการศึกษาค้นคว้าเรื่องการทำขนมกะละแมของชุมชนโละโป๊
ฉบับนี้ จุดมุ่งหมายเพื่อให้ทราบถึงความรู้
ฉบับนี้ จุดมุ่งหมายเพื่อให้ทราบถึงความรู้
ที่มาและสิ่งต่างๆเกี่ยวกับขนมกะละแมเพื่อนำไปประกอบอาชีพและโปรโมท
ที่มาและสิ่งต่างๆเกี่ยวกับ ขนมกะละแมเพื่อนำไปประกอบอาชีพและโปรโมทโอท็อปของหมู่บ้านโละโป๊ครับ
โอท็อปของหมู่บ้านโลโกครับ วัตถุประสงค์ของการศึกษานะครับ
วัตถุประสงค์ของการศึกษานะครับ
เพื่อศึกษาเรื่องราวต่างๆของขนมกะละแม
เพื่อศึกษาเรื่องราวต่างๆของขนมกะละแม
เพื่อศึกษาแหล่งที่มาของขนม
เพื่อศึกษาแหล่งที่มาของขนมกะละแม
หาความเป็นเอกลักษณ์ของขนมกะละแม
เพื่อ หาความเป็นเอกลักษณ์ของขนมกะละแม
เพื่อสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น
เพื่อสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น
ที่บรรพบุรุษได้ทำต่อๆกันมารุ่นต่อรุ่น
ที่บรรพบุรุษได้ทำต่อๆกันมารุ่นต่อรุ่น
เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้คนทั่วไปได้รู้จักขนมพื้นบ้าน
เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้คนทั่วไปได้รู้จักขนมพื้นบ้านมากขึ้นครับ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการศึกษานะครับ 1. ทำให้ทราบแหล่งที่มาของขนมกะละแม 2. ทำให้ทราบถึงความเป็นเอกลักษณ์ของขนมกะละแมครับ 3. ทำให้ทราบเกี่ยวกับขนมพื้นบ้านมากขึ้น 4. ทำให้ทราบเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่บรรพบุรุษได้ทำต่อๆกันมารุ่นต่อรุ่นครับ 5. สามารถนำข้อมูลไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับคนที่สนใจศึกษาเรื่องนี้ได้ครับ เอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ 1. ขนมไทยและเอกลักษณ์ของขนมไทยนะครับ ขนมไทยเป็นเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมประจำชาติไทยอย่างหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันดีนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความละเอียดอ่อน ประณีตในการทำตั้งแต่วัตถุดิบวิธีการทำที่กลมกลืนพิถีพิถันในเรื่องรสธรรมชาติ สีสันความสวยงามกลิ่นหอม รูปลักษณ์ลักษณะชวนรับประทาน ตลอดจนกรรมวิธีการรับประทาน ขนมแต่ละชนิดซึ่งยังแตกต่างกันไปตามลักษณะของขนมชนิดนั้นๆ ขนมไทยที่นิยมทำกันทุกๆภาคของประเทศไทย
ทำบุญเลี้ยงพระคือขนมจากข่อยและ
ในพิธีการต่างๆ เนื่องใน
จากชื่อและลักษณะ
การทำ
งานมงคลต่างๆ เช่น งานมงคล
เลี้ยงพระ คือขนมจากข่อยและ มักถือเคล็ดจากชื่อและลักษณะของขนมนั้นๆ งานสิริมงคลต่างๆ เช่น งานมงคลสมรส ทำบุญวันเกิด หรือทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ส่วนใหญ่ก็จะมีการเลี้ยงพระกับแขกที่มาในงานเพื่อเป็นสิริมงคลของงาน ขนมก็จะมีฝอยทองเพื่อหวังให้อยู่ด้วยกัน ยืดยาวมีอายุยืน ขนมชั้นขนมถ้วยฟูก็ขอให้เฟื่องฟู ขนมทองเอกก็ขอให้ได้เป็นเอกครับ เอกสารเกี่ยวข้องหัวข้อที่ 2 คือความหมายของขนมกะละแมครับกะละแมนั้นหมายถึงชื่อขนมชนิดหนึ่งทำด้วยข้าวเหนียวกะทิและน้ำตาลกวนจนเหนียวเป็นสีดำครับ 3. ความสำคัญของขนมกะละแม
ขนมไทยโบราณที่
กะละแมคือขนมไทยโบราณที่มีลักษณะทำมาจากแป้งเหนียวสีดำ เป็นขนมหนึ่งในสามชนิดที่นิยมทำกันขึ้นในวันปีใหม่ ของคนไทยในสมัยก่อน
เทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้น
นะครับ นิยมทำกันในช่วงงานเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย
แก้วข้าวเหนียวแดงและกะละแม
ซึ่งจะต้องทำให้เสร็จก่อน
ต้องอาศัยแดง
วันสงกรานต์คือข้าวเหนียวแก้ว
ขนมจึงถือเป็นการเริ่มต้น
ข้าวเหนียวแดง
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนไทยครับ
และกะละแม เพราะการทำขนมเหล่านี้ต้องใหม่ด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนไทยครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและอยู่ด้วย มิตรไมตรีเป็นความดีงามในชีวิต
มี
ภายภาคหน้าสืบต่อไป
นะครับ กะละแมของฝรั่งเศสหรือคาราเมลของอังกฤษ
และเมื่อทำขนมเสร็จแล้วก็จะมีการแบ่งปันขนมกลับไปกินที่บ้านของแต่ละคนครับ
หรือเกละแมของชาวมลายู ท่านพุทธ
ขนมกะละแมนั้นเชื่อว่ามีต้นกำเนิดมาจาก
ตั้งข้อเสนอว่า
กะละแมของฝรั่งเศสหรือคาราเมลของอังกฤษ
น่าจะมาจากขนมกุลาวะของ
หรือเกละไมของชาวมลายู
หรือเป็น นมแป้งและน้ำตาล
ท่านพุทธศาสภิกษุตั้งข้อเสนอว่าเป็นนมแป้งและน้ำตาล
ขั้นตอนการทำขนมกะละแมนะครับ
ขั้นตอนการทำขนมกะละแมนะครับ 1 ใส่น้ำกะทิลงในกระทะ
ที่ลงในกระทะ ที่ไว้สำหรับกวนขนม
ที่ไว้สำหรับกวนขนม
2ผสมน้ำกะทิน้ำตาล
2. ผสมน้ำกะทิน้ำตาลปี๊บรสชาติตามรสชาติที่ต้องการ
รสชาติ ตามรสชาติที่ต้องการ นำกรองด้วยผ้า
นำกรองด้วยผ้าขาวบางครับ
3 ผสมแป้งข้าวเหนียวเข้าด้วยกันผสมกับ
3. ผสมแป้งข้าวเหนียวเข้าด้วยกันผสมกับ
ส่วนผสมในข้อ 2นวดให้เข้ากันเติมน้ำปูนใส
ส่วนผสมในข้อ 2 นวดให้เข้ากันเติมน้ำปูนใส
4เทส่วนผสมที่ได้ลงในกระทะ
4. เทส่วนผสมที่ได้ลงในกระทะ
กวนจน ร่อนออกจากกระทะเป็นก้อนๆ
กวนจน ร่อนออกจากกระทะเป็นก้อนๆ
5 เทส่วนผสมที่ได้ลงในถาด
5. เทส่วนผสมที่ได้ลงในถาดทาด้วยน้ำมัน
ทาด้วยน้ำมัน ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับจากนั้น
ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ
ชิ้นเล็กๆ
จากนั้นตัดเป็นชิ้นเล็กๆ
6นำบรรจุลงในถุง
6. นำบรรจุลงในถุง
รูปพีระมิดแล้วแพ็คลงถุงใหญ่ไว้สำหรับจำหน่ายครับ
รูปพีระมิดแล้วแพ็คลงถุงใหญ่ ไว้สำหรับจำหน่ายครับ
วัสดุอุปกรณ์ของขนมกะละแมนะครับ 1 แป้ง1ถ้วย
วัสดุอุปกรณ์ของขนมกะละแมนะครับ 1. แป้ง 1 ถ้วย
2 แป้งข้าวเหนียว2ถ้วย
2. แป้งข้าวเหนียว2 ถ้วย
3 7ถ้วย 4 น้ำตาลทราย 2ถ้วยครับ
3. กะทิ7 ถ้วย 4. น้ำตาลทราย2ถ้วยครับ
5น้ำตาลปี๊บ3ถ้วย
5. น้ำตาลปี๊บ3ถ้วย
6 รสชาติที่ต้องการ1ถ้วยครับ7น้ำปูนใส
6. รสชาติที่ต้องการ1ถ้วยครับ 7.
1
น้ำปูนใส
ส่วน2ถ้วย
1 ส่วน
8 เกลือ1ช้อนชาครับ
2 ถ้วย 8. เกลือ1ช้อนชาครับ
วิธีดำเนินการศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูล
วิธีดำเนินการศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูล
ระเบียบวิธีที่ใช้ในการศึกษา
ระ
ในการศึกษาใช้แบบการสำรวจ
เบียบวิธีที่ใช้ในการศึกษา ในการศึกษาใช้รูปแบบการสำรวจ
ข้อมูลจากหนังสือ
สืบค้นข้อมูลจากหนังสืออินเทอร์เน็ต
และตอบแบบสอบถาม
และตอบแบบสอบถาม
ประชากรที่ใช้ในการศึกษา
ประชากรที่ใช้ในการศึกษา 1 ประชากร
1 ประชากรที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ได้แก่
ที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ได้แก่สมาชิกห้องม .3 โรงเรียนบ้านพุเนยจำนวนทั้งสิ้น
โรงเรียนบ้านพุเนยจำนวนทั้งสิ้น 37คน โดยมาโดยสรุปอย่างง่ายจำนวน 22 คน
37 คน โดยมาโดยสรุปอย่างง่ายจำนวน 22 คน
2 กลุ่มตัวอย่าง
2 กลุ่มตัวอย่าง
กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ได้แก่
กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการ
3โรงเรียนบ้านพุเนยจำนวนทั้งสิ้น37 คน
ศึกษาครั้งนี้ได้แก่ สมาชิกห้องม
ได้มาโดยสุ่มอย่างง่ายจำนวน22
.3
คนเพื่อตอบแบบสอบถามที่สร้างขึ้น
โรงเรียนบ้านพุเนยจำนวนทั้งสิ้น 37 คน ได้มาโดยสุ่มอย่างง่ายจำนวน 22 คน เพื่อตอบแบบสอบถามที่สร้างขึ้น
3ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษา
3. ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษา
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 2 ปีการศึกษา 2564
ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564
หมู่บ้านลบโป๊ะนำขนมกะละแมเข้ามาได้อย่างไร
หมู่บ้านโลโป๊ะนำขนมกะละแมเข้ามาได้อย่างไร
กลุ่มผู้นำชุมชนได้เล็งเห็นถึงความว่างงานของกลุ่มแม่บ้าน
กลุ่มผู้นำชุมชนได้เล็งเห็นถึงความว่างงานของกลุ่มแม่บ้าน
จึงคิดหาวิธีที่จะหางานหรือสร้างงานให้กลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้
จึงคิดหาวิธีที่จะหางานหรือสร้างงานให้กลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้
เลยชุมนุมกันว่าจะทำอะไรกันดี
เลยชุมนุมกันว่าจะทำอะไรกันดี
เลยตัดสินใจได้ว่าจะทำขนมกะละแมเนื่องจากในเกาะยาวยังไม่มีหมู่บ้านไหน
เลยตัดสินใจได้ว่าจะทำขนมกะละแมเนื่องจากในเกาะยาวยังไม่มีหมู่บ้านไหน
ที่ทำขนมนี้
ที่ทำขนมนี้
โดยมีนางสุดารัตน์
โดยมีนางสุดารัตน์เกาะยาวเป็นประธานกรรมการของกลุ่มแม่บ้านที่จะทำขนมกะละแมนี้
ยาว เป็นประธานกรรมการของกลุ่มแม่บ้านที่จะทำขนมกะละแมนี้ เลยได้รวมกลุ่มกันทำสิ่งนี้ขึ้นมาและให้ชื่อว่า
เลยได้รวมกลุ่มกันทำสิ่งนี้ขึ้นมาและให้ชื่อว่า
กะละแมรักพร้าวและกลายเป็นสินค้า
กะละแมรักพร้าวและกลายเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนในที่สุด
วิธีการดำเนินการเป็นดังตารางนี้นะคะ
วิธีการดำเนินการเป็นดังตารางนี้นะคะ ไม่แสดง
และตารางที่ 1 ตารางแสดงผลระดับคะแนนการประเมินการทำขนมกะละแมของชาวหมู่บ้านโลโป๊ะ
และตารางที่ 1 ตารางแสดงผลระดับคะแนนการประเมิน การทำขนมกะละแมของชาวหมู่บ้าน
แม่บ้านของหมู่บ้านโลโป๊ะจำนวน 12 คน
โลโป๊ะ กลุ่มแม่บ้านของหมู่บ้านโลโป๊ะจำนวน 12 คน
จากตารางที่ 1 พบว่าทำเพื่อเป็นการประกอบอาชีพอยู่ในระดับ 5 เป็นร้อยละ 55.60%
จากตารางที่ 1พบว่าทำเพื่อเป็นการประกอบอาชีพอยู่ในระดับ 5 คิดเป็นร้อยละ 55.60%
ทำเพื่อเป็นการประกอบอาชีพเนื่องจากกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้เกิดภาวะการว่างงานจึงรวมกันเพื่อหารายได้ไปจุนเจือครอบครัวเขา
ทำเพื่อเป็นการประกอบอาชีพเนื่องจากกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้เกิดภาวะการว่างงานจึงรวมกันเพื่อหารายได้ไปจุน
และระดับ 5เป็นร้อยละ 5%
5%
ตารางที่ 2 แสดงผลการประเมินการทำขนมกะละแมของชาวบ้านหมู่บ้านโลโป๊ะของกลุ่มแม่บ้านหมู่บ้านโลโป๊ะอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา
ตารางที่ 2 แสดงผลการประเมินการทำขน มกะละแมของชาวบ้านหมู่บ้านโลโป๊ะ ของกลุ่มแม่บ้านหมู่บ้านโลโป๊ะอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา
สรุปผลการศึกษาและข้อเสนอแนะ 1.
สรุปผลการศึกษาและข้อเสนอแนะ
สรุปผลการศึกษา
1. สรุปผลการศึกษา
เพื่อ ศึกษาแหล่งที่มาของขนมกะละแม
เพื่อ ศึกษาแหล่งที่มาของขนมกะละแม
2. เพื่อหาความเป็นเอกลักษณ์ของขนมกะละแม
2. เพื่อหาความเป็นเอกลักษณ์ของขนมกะละแม
3. เพื่อสืบทอด ภูมิปัญญาท้องถิ่น
3. เพื่อสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น
ที่บรรพบุรุษได้ทำต่อกันมารุ่นต่อรุ่น
ที่บรรพบุรุษได้ทำต่อๆกันมารุ่นต่อรุ่น
4. เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้คนทั่วไปได้รู้จักขนมพื้นบ้านมากขึ้น
4. เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้คนทั่วไปได้รู้จักขนมพื้นบ้านมากขึ้น
2. ปัญหาและอุปสรรค 1. การบ้านจากวิชาต่างๆใช้เวลานานในการทำและบางครั้งต้องออกไปทำสถานที่ต่างๆนอกบ้าน
2. ปัญหาและอุปสรรค 1. การบ้านจาก วิชาต่างๆที่ใช้เวลานานในการทำและบางครั้งต้องออกไปทำสถานที่ต่างๆนอกบ้าน
ทำให้เวลาในการ ทำรายงานนี้น้อยลง
ทำให้เวลาในการ
2.
ทำรายงานนี้น้อยลง
โน้ตบุ๊กค้างและไม่เพียงพอต่อการงาน
2. โน้ตบุ๊กค้างและไม่เพียงพอต่อการงาน
3. ข้อเสนอแนะ
3. ข้อเสนอแนะ
ในการศึกษาครั้งนี้
ข้อเสนอแนะในการศึกษาครั้งนี้
1. ควรมีการจัดทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน
1. ควรมีการจัดทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน
2. สามารถนำไปศึกษากับกลุ่มตัวอย่างอื่น
2. สามารถนำไปศึกษากับกลุ่มตัวอย่างอื่น
3. ควรมีเวลาศึกษามากขึ้น
3. ควรมีเวลาศึกษามากขึ้น
จากการที่ได้นำเสนอนะครับ จะยกตัวอย่างคำถามมา3ข้อครับ โดยข้อที่1
ถามว่า จงยกตัวอย่างส่วนผสมหลักของการทำขนมกะละแม
ถามว่า จงยกตัวอย่างส่วนผสมหลักของการทำขนมกะละแมมาครับ
ครับ
กะทิ น้ำตาลทราย แป้งค่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ที่สองครับ จังหวัดที่มีการทำขนมกะละแมขึ้นชื่อของภาคใต้
ข้อที่ 2นะครับ จังหวัดที่มีการทำขนมกะละแมขึ้นชื่อของภาคใต้คือจังหวัดไหนครับ
คือจังหวัดไหนครับ
กะละแมเป็นขนมขึ้นชื่อในจังหวัดพัทลุง เป็นขนมที่นิยมทำกันในจังหวัดพัทลุงค่ะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
ข้อที่สามนะครับหมู่บ้านโลโปนำขนมกะละแมเข้ามาได้อย่างไรครับ
ข้อที่3 นะครับ หมู่บ้านโลโปนำขนมกะละแมเข้ามาได้อย่างไรครับ
เหล่าผู้นำชุมชนเล็งเห็นถึงความว่างงานของกลุ่มแม่บ้าน เลยคิดหาวิธีทำธุรกิจ จึงได้เรียนรู้การทำขนมกะละแม โดยมีนางสุนารัตน์ ถิ่นเกาะยาว เป็นประธานชมรม และได้เป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนครับ
ถูกต้องครับ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ถูกต้อง